ครับสวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูความล้มเหลวของการทำ น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ มี2ขวดที่ขาวเลย ไม่แดงนะครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งครับนี่ครับ อีกสองขวดนี้เราจะทำการเท เปลี่ยนขวดทุกวันครับ แต่ก็สีก็ไม่แดงครับอันนี้มองในโทรศัพท์มันอาจจะแดงนะครับ เดี๋ยวมองไกลๆนะครับออก สีขาวๆขุ่นๆนะครับ นี่อีก3วันครับจะได้1เดือนครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ สีนี้ออกเข้มๆหน่อยแต่ก็ไม่แดงครับ มีอีกฝั่งหนึ่งครับที่ไว้ในร่มอันนี้อยู่กลางแดดนะครับกลางแจ้งนะครับ กลางแจ้งไม่ค่อยแดงนะครับ แต่มีที่ไว้ร่มลำไรจะแดงครับ เดี๋ยวไปดูที่อยู่ในร่มลำไรกันเลยว่าเป็นยังไงครับ ครับ มาดูกันเลยครับนี่เป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ที่เรา หมักไว้ ในที่ร่มลำไรนะครับ มีอยู่5ขวดนะครับ นี่3ขวดนี้ ไม่แดงนะครับ ออกขาวขุ่น ขาวสีแดงๆครับ แต่ไม่แดงครับมันจะเป็น เหมือนไข่เหมือนอะไรแยกชั้นออกมานะครับ แต่มี2ขวดครับ2ขวดนี้แดงสวยครับ อยู่ในร่มลำไรนะครับ แต่ที่ดูอยู่กลางแดดนี่เป็นแยกชั้นหมดเลยนะครับ น่าจะได้2ขวดครับชุดนี้ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ สูตรที่เราใช้นี่ก็มี ไข่นะครับไข่1ฟอง น้ำปลา1ช้อนแล้วก็ ผงชูรส1ช้อนนะครับ แล้วก็เอาไปหมัก ผสมกันแล้วก็ไปหมัก ไปมาใส่ขวดเขย่าไปหมักไว้ก่อน3วันนะครับ แล้วค่อยเอามา ใส่ขวดนะครับน้ำนี่ก็เป็นน้ำ ประปาเป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะครับเป็นน้ำบาดาลนะครับ ไม่มีคลอรีนนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันครับ ท่านใดรู้ว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ใต้คลิปเลยนะครับ ครับผม สำหรับนายลองคนรักเกษตรครับ ก็มาแชร์ความล้มเหลวของการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ นายลองคนรักเกษตรด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปแค่นี้ครับครับสวัสดีครับ